เทียบกันสิเอาไข่ไก่หรือไข่เป็ดความหักให้น้องนานี่
ไข่เป็ดเลยเนาะ
ไข่เป็ดโอโอเคใหญ่อยู่เอามึงดูฉันเอา
อ่าเถอะว่า
อ่า
เอามึงดู เปิด
สบายดีพี่น้องกับสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องฝั่งลาวเฮาฝั่งไทยและทางต่างประเทศนั่นเองเนาะการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแวตา channel พี่น้อง โดยเนาะจังใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นพนมมือข้างเดียวกับมือข้างเดียวเนาะพออีกข้างหนึงจับเป็นตั้งกล้องพี่น้องเอ้ยจิตั้งไว้ก็มัน บ่อยากค่อยอยู่ <laughs> ขาตั้งกล้องสาวแววเนาะพี่น้องคือว่าแหละมันบ่แม่นไม้กันสั่นพี่น้องเอ้ยก็ดึกๆลักๆแน่กล้องก็ได้เนาะ กับมื้อนี้ก็ทางทีมงานสาวแววเนาะบ่าวต้าบ่าวเบียดพี่น้องเอ้ย ก็มา <laughs> อยู่ที่อ่า หน้าบ้านหน้าเรือนของอ้ายนาเนาะพี่น้องเนาะได้ยินมามื้อนั้นว่า ทางเจ้าที่ดินเพิ่นอยากอ่ายับดินเข้า
น้องเปิดภาพขึ้นมาในมื้อนี้ก็ได้
ยับดินเข้าเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นเอิดเติดอยู่บาดนี้เนาะครับน้องเนาะ
กะ มื้อนี้ก็เลยสิมาถามไทยว่า
กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟ
ได้เนาะเพิ่นเพิ่นนัดมื้อวันที่หนึ่งเนาะเพิ่นได้มาเตือนมาบอกอีกเทื่อแล้วบ่เนาะ
ซีที่ฮักแพงกันเบิ ดสู่ผู้สู่คนเด้อเนาะครับน้องเนาะ
แต่ว่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย ก็มีข่าวดีมาหาทางไอ้นาเพิ่นพี่น้อง
โดยบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทย
ก็มีข่าวดีมาหาทางไอ้นาเพิ่นบ่ดังเนาะพี่น้องเดี๋ยว
ต่างประเทศเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ไอ้นาเพิ่นสิได้ยินสิมาเซอร์ไพรส์เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ของมาเวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาพบมาพ้อกันกับ
ข่าวดีที่ว่าเรื่องดินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีผู้ใหญ่ใจดีทั้งบ่าวต้าและก็บ่าวพาเมเขา
มาเวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็อยู่ที่ อ่าหน้าบ้านหน้าเรือนของน้องนาเพิ่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะก็
พามีเนาะเขามา อ่า ทางบ่าวต้าบ่าวพามีเรื่องอ่าดินพี่น้องเอ้ยเนาะเขามาช่วย
มื้อนี้เองก็ทาง อ่าน้องนาเพิ่นก็
ทางครอบครัวไอ้นาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ถือว่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะได้รับข่าวดีเนาะพ่อพี่น้องเนาะ
ได้รับข่าวดีครอบครัวเพิ่นนี่เนาะ
อ่า ได้รับข่าวดี
อ่า
อ่าทางบ่าวต้าเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะก็
ข่าวดงข่าวดีมาหาเพิ่น หลายทางอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวพามีแล้วก็บ่าวต้าพี่น้องเอ้ย
อ่าจักอยู่ทางใดแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยทางบ่าวเวียดก็
ข่าวดีก็คืออ่าเรื่องที่อยู่ที่ดินพี่น้องเอ้ย
อ่าบ่จื้อว่าซั่นซะก็มีแต่ว่าสิท่า
ยินดีก็มาลุ้นมาชม่นำกันเนาะในคลิปบ่าวต้าเพิ่นเฉลยเนาะพี่น้องเนาะ
อาถามไถ่เนาะกับทางบ่าวต้าเพิ่นว่าเป็นผู้
ว่าแม่นผู้ใด
ทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเรื่องหยังเรื่องหยังเนาะพี่น้องเนาะอ่าทางบ่าวเวียดก็คันสิเว้าไปก่อนก็ย้านบ่ถูกบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะก็ยังบ่ชัวร์
ที่ว่าสิช่วยเหลือเนาะ แม่นผู้ใดมาช่วยเหลือเพิ่นคนอ่าทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ
มีแต่ว่าถามไถ่ทางบ่าวต้าเพิ่นเด้อเนาะพี่น้องเนาะไป
เอาไปลุ้นไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย สาวแววก็ว่าบ่ค่อยเป็นบ่ค่อยอ่าอันนี้ปานใดก็จังใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าเราเข้าไปก่อนละ มาแจ้งข่าวดีนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้
ถ้าเว้าหลายยายห่างกันพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยแดดคักแดดแน่แท้เนาะ
เข้าไปหาทางครอบครัวไอ้นากันเลยเนาะเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่
พี่น้องเอ้ยว่าหลายใจกันห่างเด้อเนาะพี่น้องเนาะมานำกันสามคน
บ่แม่นนะ <laughs> เพิ่นสิย้านย้ายโต๊ะต้นไม้ไปแล้วบ่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางเพิ่นบ่ได้ฮู้ว่ามีข่าวดีเข้ามาหาเพิ่นได้นี่เนาะจังใดสาวแววกับเวียดบ่าวต้าสิเข้าไปหาทางไอ้นาเพิ่นเข้าไปทักทายสบายดีทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้ก็ได้เนาะ
เนาะ พี่น้องเอ้ยแดดแห้งอะไรมื้อนี้ก็ได้ แดดโพดแดดโพ กะบ่ได้มานำเขาบ่จิตบ่เสียนะเพราะเพิ่นไปอีกงานหนึงพี่น้องเอ้ยก็ชวนกันมาอยู่แต่ว่าเพิ่นก็ค่างานของเพิ่นเนาะสาวแววบ่าวต้าบ่เวียดก็งานทางนี้เนาะก็เลยมา สามคนพี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะไปเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเอ้ยไปทักทายสบายดีทั้งครอบครัวเพิ่น เนาะโอ้อยู่ดีมีแฮงบ่ชูทุกคนอยู่บ่เนาะบ่แม่นคิดหลายจน
ไงเราปวดไปเบิดแล้ว
ป่วยเพิ่นบ่จักเนาะเพราะว่า
โย
น่าสงสารหลายพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนะ
บานนี้เฮ็ดไปแล้วเนาะสบายดีนะสบายดีน้องนะน้องบ่าวานเนาะ
ไปซั่นก็พาไปทักทายสบายดี ชุมเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้เนาะ
สบายดี
สบายดี
สบายดีทั้งน้องแววตา
บ่หัวยิง
บ่าวเวียดเนาะ
สบายดีเนาะ
แงกข่อยบานนี้
จับกล้องให้ค่อยแน่บ่าวเวียดเนาะ
โอ้ โดย
ยันเพิ่นแทกมาฮอดพี่เฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ได้คือพากันคุดยังอันนี้
ขุดอันกกของลำไยไปปลูกอยู่
ไง
โอ้เพิ่นสิมาแทกเอาทางนี้อีกบ่
นั่น
ว่าว่ายันฮอดพี่
โอ
ยามันทอด้ที่นะเพราะว่า
แต่ว่า
ยันฮอดพี่ติ
ยามมันฮ้อนเอาไปพุ่นก่อนตอนแรกก็พากัน
โดย
อืม
เข้าห่มเขาหยังจะเจือปะ
ไปเนาะแดดแห้งได้ไปไหม
เนาะ อ่า
คืออยู่เขาเจ้าว่านั่นน่ะ
นี่นะนี่มานั่งอยู่ห่มสิเนาะมันจัง
พี่น้องไงเนาะ
พักแน่
น้ำทรงน้ำสางเพิ่นก็ หากันแล้ว
โอ้ยคน
กดมาเบิด
คนมาใหม่ๆมันฮอดเลย
คนมาเบิดเลยบ่ อ้าโต
เอาอย่างนี้ก็ได้นี่นะอ่านั่ง
กกกกหง
ก็หมูหุงหมักลำไยเพิ่นเนาะ
นี่แล้วเนาะ
เป็นจริงได้คืออยู่เอาพากันคนออกอันนี้
เพิ่นว่าย่านมัน
ย่าม
ย่านมันถือดินเพิ่น
อันนั้นเพิ่นมาถือดินเพิ่นนะ
โอ้
ยามแบบเพิ่นมาแทกเพิ่นไปถือของเพิ่นเนาะ
โดยโดยโดยเอาบ่
โดย
แม่น
ต้าเข้าไปนั่งหุ่นเจ้า
ฮะ
ยังทื่อท่าอยู่ไงก็ให้นี่
นั่น
เนาะ
เนาะโอ
โอ้้ยังทางอ่ะ
แท้
ต้องมานั่งพี่เลย
เฮ็ดหยังบัดนะ
เช็ดกินบ่
โอ้
เกลือใส่ไว้ก่อนเด้อ
เอาเกิดใช้ไว้ก่อน
เอาเพิ่นสิต้ม
อืม
ต้มเนี่ยอยู่ในกิน
เนาะ
ยังบ่ได้กินข้าวอยู่บ่
ยัง
หากินแล้วเขาเศร้าเพราะว่าน้องไปหาปลามาเมื่อเช้านี้
เนี่ยว่าคือเสียงแหบๆแต่คิดอุกคิดอังหยัง
โอ้ไปหาปลาหากันมา
เจ็บคอมันกลับมาสบายอย่างเมื่อนั้นเลย
บ่น้องนะ โอ้
ป้าจะว่าคิดหลายจนเป็นไข้ไปจักนี่
ว่า เมื่อกลับมาสบายนะก็ตนก็โตน้องเนี่ยนะก็เลยเสียงก็เลยเปลี่ยน
อืม หนึ่งมากก็สมทบกับความคิดเนาะคิดหลายเรื่องที่อยู่ที่ดินอีก
กระทบมันชมทบกระทบ เจ้าแล้วว่าชมทบ
บอกกับบ่ถึกพี่น้องเอ้ยเนาะเออ
กระทบกระทั่งจิตใจ
กระทบกระทั่งกับจิตใจเนาะ
เนาะ อ่าคิดหลายอ่าจังได้บ่เวียดบ่ได้ย้อนชุมย้อนแสงบ่
ได้อยู่
บ่
ได้อยู่
รอเทสมาร์ทกันว่ากล้องเจ้าบ่รอเทกะแนะน้ำกล้องข่อยนะ
อ่า <laughs> ก็คือว่านั่นแหละเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็มิ่นมาหลายพี่น้องเอ้ยบ่ต้าก็ไล่ตอบแล้วก็ไล่อ่านเบิ่งอยู่
เนาะ
หนึ่ง สิ่งที่เพิ่นอยากบอกแรกๆเลยนี่คือห้ามบ่ให้น้องนาขายดิน ที่ผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้
อืม
แห่งนั้นเนาะ
เนาะ
น้องก็บ่ได้นั่นดอกบ่ได้ว่าสิขายมันดอกเพราะว่า
ถ้า อืม โดยโดย
ทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้มาจังซี่นะเพื่อสิได้มาเท่านั้นก็
โดยโดย
เป็นอ่า
โดย
เป็นเฮ็ดเป็นมูลเป็นมั่งเนาะอยากได้แบบนั้นแหล้ว
โดยครับ
เพราะว่าอ่าเพราะว่าแนวนี้ อ่าเว้าขออนุญาตนำเนาะตามที่เพิ่นแนะนำมาอ่าถ้าว่า
เนาะ
ในอนาคตสินะ มันบ่มั่นบ่แก่นกันเด้น้องนาสิไปอยู่ไส
โอ
ว่าซั่น้ อ่า
โดยโดยเอากะ มีครบหลายคอมเมนต์ข่อยก็ได้อยากถามเบิ่งอยู่อ่า
อ่าอ่า
ที่ดินน้องนาน่ะเพิ่นถามว่าเป็นหยังคือบ่พากันลงไปอยู่พุ่นถ้าว่ามันเดือดร้อนบ่อนนี้
อ่าแล้วก็อยู่พุ่นคือมีน้ำสากอยู่เพิ่น
แล้วกลับมาทั้งน้ำทั้งในหั่น
โดยน้ำสร้างก็
ว่า
นะ
มีอยู่แต่ว่ามัน
อ่า
สะดวกนี่นะมัน
ได้มันก็บ่สะดวกมันก็เทินได้ว่าเอามั่งเรือนมาปลูกพี่
มันทางเข้าทาง
อ๋
แล้ว
อ๋อ
ออันนี้คือเหตุผลน้องนาในหนึ่งได้มั่งเฮือนแล้วสองของปลูกของพังก็เต็มอยู่นี่สามก็
โดย แม่
คือว่าและได้มาอยู่พี่แล้วเนาะอ่าปลูกผังอย่างหลายแนวพี่น้องเลย
ปักหลักปักที่อยู่นี่แล้วเนาะ
ก็ถือว่า อ่าถ้าว่ามีเงินอีกห้าพันนี่ก็แม่นว่าบ่ได้ขายเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
แม่นบ่ได้ขายบ่อนนั่น
ก็บ่ได้ขายบ่นั่นก็
อ่าแต่ แต่ถ้าสมมุติว่าบ่มีอหลีนี่ก็แม่นเพิ่นก็ได้ย้อนดินแห่งนี้เข้าไปแม่นบ่
โดยเพิ่นก็ได้ยับดินเข้ามามันก็สิหอมกว่าเก่าบัดนี้
อืม
มาห่มไหม
เพิ่นปลูก
อ่าสิห้องกูเก่าทั้งตัวนี้นะ
ยับเข้าไปหาเราพุ่นก็ได้ว่าต้ายังบ่ย้อนแจงปานใด
เนาะ
เออๆ
ฮะ
ยับเข้าไปหาทั้งแม่น้องปาวานเราพุ่น
เอออันน้องน้ายับไปหาฉัน
อืม
เอ
เนาะ
อืม
อ
ก็แล้วก็จุมก็แปลกได้เถียงมีไงก็บ่ยอมไปเนาะเอาอยู่นี่แหละซะ
ใจได้ค่ะ
ข่อยมักกระท่อมน้อยทำใจ
มากระท่อมน้อยทำใจ
รีวิวเรื่องนี้
แม่น
แต่ว่าเรื่องอ่าการช่วยเหลือเข้ามาอ่านี่ยังบ่มีทางใดมาบอกมาแจ้งเนาะ
โดยก็บ่มี
อ๋อ
ถือว่ามื้อนี้ไอ้นาเพิ่นก็ได้ข่าวดีเนาะ
อ่าเข้าเข้าดียังแล้ว
รักสองรักสามมื้อแล้ว
ข่าวดียังบาดนี่
รักสองรักสามมื้อแล้วบ่เวียดเลย
ฮะ
เนาะ
ข่าวดีรักสองรักสาม
เออ
ทางน้องแววตาบ่ ฮะ
อ้าวทางบ่าวต้าหั่นแหละเนาะ
เอ
โอ
เอ้
อรักส้องรักสามเนาะ
ย
โดยโดยโอ้เม
ถึกเลขจัก
เมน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 ความแล้ว
ถึกเลขได้
เออฮะ
มีข่าวดีอีหลี
เอ อเจ้า
รักสองรัก
บัด
ยังจื้อได้บ่เอาลิ่นตามบทน้องแววตาก่อน
สาม
โดย
เจ้ายังจื้อได้อยู่บ่อ่าที่ว่ายืนเว้านำกันมื้อนั้นเด้บ่ถือเลขนั่นเด้
อ๋อโดยถืออลีเนาะ
ถือเลขถือหยังสิมาใช้นอกใช้นี่ให้อัน
อ่า
ถืออลีว่าซั่นซะ
เด้ โยจังว่านี่
เนาะ
อ่า
แล้วน้องแววตาสองสามพุ่นน่ะ
บ่
รักสองรักสามเพิ่นได้
สองสามเว้นน้อยๆแล้วเว้นสองสามอันนี้เลย
เออ
เออคือสิดีแท้
อ่า
สองก็แม่นลักเช้าเช้าสามสิบ
สาวสามสิบพันพูอ๋อเนาะสาวสามสิบพู
เพราะว่า
ดีแท้
อยู่นี่ห้วยเจ้าที่เพิ่นน่ะปกปักรักษาได้เอื้อยเพิ่น
แม่
แม่น
ว่าเนาะบ่ต้าก็เว้าอยู่เด้ถ้าเว้าต้าถึกเลขนี่สิมาปลดหนี้ให้ไว้คั่น
เนอะ
คือสิดีแท้
อืม
อ่า
เออ
แต่บ่มีเงินซื้อมื้อนั้นก็ว่าสิโทรบอกว่า
ว่ะ
เอา
ต้าได้
อ้าว
เอา
ปันหยังแหละ
ก็เกรงใจ
โอ
โอ้
้
ย
ยเนาะ
แล้วสภาพเจ้าเนาะ
อ้าวก็ที่ว่าว่า
นั่งลงนั่งลง
ที่แต่ว่าว่า
อืม
เออว่าคันไปขอได้คันพันนี่อยากโทรบอกหักแต่ก็เฮาก็
อ่า
อืม
เกรงใจเนาะเขาบ่มีเงินจักดีเนาะเออน่ะ
เนาะ อ่า แต่ก็
เออ
สาธุเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้าก็ถือกะลีพี่น้องเนาะ
แม่น
เออ
เอา
มื้อน่ะเนาะ
อ่าแต่ก็ถือบ่หลาย
หน่อย
อ่าแต่ก็ถือบ่หลายถือห้าพันกีบ
อ๋อตัว
โอ
บ่ตานี่รักหาเนาะ
้
ถือห้าพันกีบเนาะ อ่าก็ได้มากับบ่หลายดอกสี่แสนห้า
สี่แสนห้า
อ่า
อ่า
สี่แสนห้าเนาะแต่ว่า
ได้กาแฟ อ่าเมซอนบาทนึง
ค่าที่เพิ่นบัด <laughs> ห้าพันบาทบาทนี่ของบ่ต้าสี่แสนห้าพันกีบ
โอ้ย
อ่าโธ่ว่าเฮ็ดจังได๋ฉบัด
เออ
เอาแนวไหนกันแนวครับ
ได้ก็แน่
เนาะๆแล้วเรามานี่นะ
อืม
อ่าเนาะ
สามสามสิบ
ข่าวดีมากนะ
เพราะว่าข่อยก็
สามสิบปลายมันยัก
ข่อยก็เฮ็ดได้กระเทินในเว้าคักแน่เนาะคนบ่เห็นก็เทวดาเพิ่นแล้วเห็นของว่าว่าถึก
อืม
บาปได้เจ้าบาปนี่
เลขสิมาใส่หนี้ให้ว่าซั่น
เออเจ้าบาปได้เจ้าบ่ให้
บัดถือกะลี อ่าถือกะลีนะถือถือบ่หลายอ่านะ
เออ อ่า น้องแววเจ้าคือจังซี่นี่กล้องคอยบังไว้เลย
เนาะ อืมใช้เลนเดียวกันก็ได้
ถือว่าถือว่าสามบ่
เออ
อืม
บ่เนาะน้องแววตาก็บ่เวียบ่ถืออันนี้คือเว้าความจริงเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ถือ
แม่นแม่น
อ่าแต่ว่าสองสามของน้องแววตานี่ยันลายอยู่ฝุ่นน้องหลังกระบะรถฝุ่น
เออแล้วหลังกลับบ้านรถเพิ่นไหนสาวสามสิบพู
เรียงสลายอยู่ สาวสามสิบเอ้านอกกระเทินได้ว่าเกี่ยวมานี่ได้ก็บอกข่าวดีเลยซะน้องเอ๋ยเนาะ
เอา
อืม
มีข่าวดีอีหลีบ่
มีอะไร
เอาตัว
อ๋อ
อ่า
คอยแล้วว่าสิว่าแบบว่าเกินเกินคือแบบไข่ไก่น้องแววตานะข่าวดีนะ
<laughs>
หมดแล้วเนาะน้องแววตาเว่ามาสิก็บอกแล้วเลยแล้วเนาะเนาะ
อ๋อมีอีหลีบัดนี้
เออ
มีอะไร
อ๋อ
อ่าตัวข้อยเลยคิดว่าเว้าหยอกแล้วชื่อได้นี่
พอ อื
เอา
พอน้องอ่านาเพิ่นเชาเป็นไข่เอาไว้นี่เนาะ
<laughs>
อ่า
ที่ว่าเว้าอันเช้าสามสิบก็คือไข่ไก่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยเฉลยเลยซะ
ไข่ไก่แตะหนึ่ง
แม่นแม่นเพราะว่าคืออ่าคือเว้าแหละแต่คนเฮาเนาะมันก็มีเหตุผลของไผของมัน
แม่น
อ่าคือน้องนาเพิ่นว่ากระเทินได้มาอยู่พี่แล้วสินะอยู่พุ่นน้ำสร้างก็มีอยู่
บ่ตาไปบอกมาว่าอันไอ้หน้าเพิ่นให้ค่อยแล้วบ่ตา
โดย
ไม่
อย่าได้น้องนะ
เอาเนาะ
บ่ได้ดอกก็
เอาเนาะอยู่พุ่นก็มีเนาะน้ำสร้างเนาะบัดเพิ่น
โดยน้ำสร้างอยู่เพิ่นก็มีคือกัน
ปกไว้อยู่
อ่าเพิ่นก็ซื้อดินซื้อดอนให้กว่าสิได้เนาะมูลมั่งได้น้องเอ้ยเนาะคือจะว่า
โดย ก็ ดินดอนก็บ่เคยได้เป็นของตัวเองก็ดีใจที่ว่ามีเป็นของตัวเองจังซี้นะคันว่าสิไปขายก็
อ่าไป
ไปสิมีบ่อนอยู่อีกซี้นะ
อ่าแต่
เนาะ
ให้คือฉันๆเลยว่า ซ้ำพ่อซ้ำแม่ได้ได้ปั่นมูลให้
ถ้าเกิด
โดย
นะอ่ารักษาเก็บไว้ดีๆเพิ่นว่า อ่าบ่แม่นว่ายันอ่าลื่นหรือว่าอยากเว้าใช่หยังดอกมันมัน
นั่นแหละ
แต่คือเพิ่นก็แบบคือพ่อกับแม่เฮาปันมูลปันหน้าให้เนาะ
อ่า อ่าเป็นห่วงเนาะเพิ่นเป็นห่วงเพิ่นเป็นห่วงแบบว่า
อ่าเป็นห่วงย้านบ่มีที่อยู่ที่ดินอยู่
ในอนาคตถ้าว่า ขายไปแล้วสินะอ่าขายไปแล้ว
เนาะ
<laughs> บ่เวียดบัดนี้อย่าให้น้องหน้าเพิ่นโอ
โอ้เนาะเจ้า
้ เอาเนาะขายไปแล้วบัดถ้ามันบ่มันบ่แกนกันน้องเพิ่นน่ะสิบ่มีบ่อนอยู่
แม่นแม่น
แม่น
หั่นน่ะ
ค่อยค่อยคิดเห็นได้ได้ว่าคำ
เพิ่นเป็นห่วง
อ่าคนเฮาน่ะมันแนมบ่เห็นหั่นน่ะ
นี้มานะ
แม่นแบบตอน
แต่
ตอนนี้ก็คือว่ายังแบบอันนี้กันอยู่เนาะบางเทื่อในอนาคต
อืมฮักแพงกันไว้น่ะมันดีนะแต่ว่าเฮาแนมบ่เห็นแหละเพื่อไว้สินะแต่บ่อยากให้ขายเพิ่นว่า
แม่น
เนาะ
อ่าแต่ว่าบ่ต้าบัดถึกเลขอหลีพี่น้องเอ้ยเนาะยืนเว้า
อืม
เออ
กับเอื้อยเพิ่นว่าคันถึกเลขเลยสิมาปลดหนี้ให้เนาะ
เนาะ
อ่าก็ถึกอหลี ห้าพัน กีบ
สิได้ปลดอยู่บ่บัดนี้
ปลดอหลีนี่แล้วเนาะได้เว้าเลยเด้
<laughs> เนาะจะปลดแน่นอนซั่น
เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นนี่นำกันแล้วก็บ่ต้าว่าถ้าปาฏิหาริย์มีจริงเนาะขอให้ถึกขอให้มีว่าซั่น
เนาะ นั่นแหละ
ออกไปขุดละคั่วกุนกุนอยู่
เป็นไรมัน
อันนึงบัดตรึงตรึงมาฮัลโหลว่าซั่นลูกเป็นเจ้าพานบุญในพ่อในเด้อว่าซั่น
เอ้า
อ้าว
<laughs> อ้าวเนาะ จังได๋ว่าเรื่องเรื่องน้องนาแล้ว
รูปเดียว
โอ
อ้
ว่าซั่น
้
าตัว
ย
ล่วงใจโคบโลดโอ้ดีใจน้ำน้องนาเพิ่นเด้ว่าซั่นป้าวคุดละคั่วบ่ตานะ
หอบเลย
พาออกมาเลยเนาะ
ป้าวเขามาเอาเงินแล้วก็จวดมาที่เลย
โอ้
เช้าไว้ไว้น้องเอ้ยบัดนี้เนาะอ่าเป็นไข้เป็นหนาวก็ได้
ก็คืออ่า
แต่ว่า
อ่า
ทางวัดตาเพิ่นแล้วก็คือเพิ่นบ่ให้ขายก็เพิ่นเป็นห่วงอ่าทางอ้ายนาเนาะย้านอนาคตแบบ
อ่า
จังใดก็อยากให้น้องนาเว้าละเอียดก่อนเรื่องที่เรื่องทางตัวเก่า
คำบ่ถูกป้องปองดองกับเมีย
อืม
สาเหตุที่บ่ลงไปอยู่นะอ่า เอฟ ซี เป็นของใจลายได้บ่ตา
แม่
ว่าน้ำชงน้ำสร้างก็คือว่ามีเนาะเพิ่นก็เห็นแต่ก่อน
แม่นแม่น เป็น
อยากมาอยู่
ในคลิป
แบบใดเพิ่น
พี่เหรอ
ฮะเนาะ
ว่าคืออ่าบ่พากันลงไปอยู่ไปเซา
ทำใจเนาะสู้ๆถือว่ามีข่าว
มาอยู่พี่
เออ
ดีแล้วแหละมื้อนี้บ่ให้สิ้นหวังก็จ้าเนาะ
เนาะ เนาะ
กกมาลำไยปลูกแล้วก้นแล้วเราก็
บ่อยาก คือ คือบ่อยากอันลงไปอยู่นะมันยากหลายอย่างเนาะ มันแคบมัน
หลักหลักหลัก
มันก็ไกลแน่มันก็ค่อยนะมัน
ยาก
อืม
ลุบโพดนะ
บ่มีบ่อนอยู่
ครับ
โดย
อ่าเอาให้น้องเพิ่นเป็นคนเว้าโลดตอนนี้
มีแต่หิน
มันก็
บ่ตาบ่ฮู้ดอก
จำเป็นมันก็ได้มาเรือนมาแล้วก็เลยจำเป็นต้องได้อยู่พี่อะนะ คันว่าไปอยู่พุ่นก็ได้อยู่แต่ว่า มันอยู่ไกลหมู่นะไกลทางไกลหยัง
โอ้
อืม
หนึ่งมาผัด
โดยมันไกลเวลาน้อง
มันค่อยมันรูปแน่เนาะทางนั้นแล้วก็ได้
โดยเวลาน้องไปหั้นไปนี่ว่าย้านเมียอยู่ผู้เดียวกลางค่ำกลางคืนน่ะนะมันไกล
อ่า
มันไกลหมู่เนาะบ่อยู่ใกล้
หมู่
คือความเป็นห่วงเมียได้พี่น้องเนาะอ่าความเป็นห่วง
หมู่ อืม เพิ่นเป็นห่วงเนาะแม่น้องปลาวาฬเนาะย้านอยู่ผู้เดียว
อ่าแต่ก็บ่แม่นว่าเว้าซั่นเว้าซี้นะสำหรับบ่าวต้านี่คิดแต่ว่าน้องนาเพิ่นนี่เป็นคนดุแล้วก็เป็นคนมักบุกมักผังกับเมียน่ะบ่ทันเป็นพลานแม่นบ่
แม่นสิ
แม่นเป็นพระ
อ่า
บ่ค่อยมีบ่อน
ลานหินมัน
อ่า
ปูนพัง
คือว่า
เป็นพลานหิน
หลาย
ปลูกหยังมันก็ปลูกบ่ได้จั่งซี้นะ
อะนะ แต่ว่าดินของน้องอยู่หั่นน่ะจักเม็ดคูณจักเม็ด
นี่แบ่งเขามาทำ
มันก็
จื่ออยู่
ซาวคูณซาวจั่งซี้
เอาเนาะ
ซาวคูณซาว
สาวคูณสาว
โดย
อะไร
แต่แต่บ่าวต้ามีเด้คนอยากซื้อสองหมื่นเพิ่นอยากโอนเงินมาให้ได้แต่ว่าบ่าวต้าบ่รับเพราะว่าถ้าพังเบิ่งก่อนอะนะบ่
ทางเบิ่งทางอ่าเจ้าของที่ดินเพิ่นคักเนาะ
อ่า เพราะว่าบ่อยากให้น้องเพิ่นขาย
บ่คือขายกับบ่ได้เอาไปใส่นะคะคือมาเปลี่ยนที่ดิน
คือ
อื
เลย
ว่าคันที่จริงก็
แล้วก็
ม
น้องก็
เป็นก็เป็นใบก็คือเปลี่ยน
บ่ได้อยากขายดอกก็ว่า
อืมอืม
แค่แค่เปลี่ยน
ถ้ามันจำเป็น
ดิน
ซื่อๆ
อีหลีก็
เปลี่ยนดิน
นะพอไว้นี่มันก็
ต้องได้ขายจั่งซี้
อืม
ก็งามเลย
ถ้าว่าจำเป็นถ้าว่าบ่มีทาง
อ่า
ถ้าบ่
หรือเราก็จำเป็นต้องได้ขาย
อันนี้คือในกรณีเอื้อยเพิ่นว่าน่ะสมมุติขายอยู่พุ่นก็บ่แม่นว่าสิเอาเงินมาใช้จ่ายอิหยังดอก
ก็บ่ได้เอาไปกิน เออ
สิมาเปลี่ยนเอาดินทางนี้
สิมาแทกเอาเลยยามมันเสีย
อ่าสำขายพุ่นแล้วก็ใช้หนี้ห้าพันส่วนที่เหลือก็นี้สิซื้อต่อนี้เพิ่นว่า
นี่ตอนนี้เลย
อ๋อ
ว่า
อ๋อ
เนาะแต่ก็
ได้ อ่านะ
คือว่าแหละมันนี่ก็ดีมุกดีใจนะ
อืม
มีข่าวดีเข้ามาแล้วเนาะ
มีข่าวดีเข้ามาเนาะ
บ่ได้ขายมื้อนี้เนาะบ่
ก็สิบ่ได้
บ่
ได้ขาย
สิ้นบังแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ได้ขาย
อ่า
ใจของเขาว่า
ตอนตอนแรกเป็นจังไดน้องนาคิดคิดจังไดแน่คิดอุกคิดอังอยู่บ่
ก็คิดอยู่คิดเอาว่ามัน
อุกอยู่แล้วแล้วก็บอกกลนกกลำไยแล้วกลนไว้ก่อน
มีหั้นนะ
กกลำไยกก
ก็จะไปหาใหม่เพิ่นก็คือสิหาบ่ทันจั่งซี้นะ
ตะกี้โป่งปลูกพุ่น
อ่า
ตะกลนมาไว้นี้บัดนี้
อืมอืมอืม
อื
ย่านมัน
มอืมอืม
มันกลนยากมันเพิ่น
ก็บ่คิดว่าสิมีมื้อนี้หั้นนะให้น้อง
อืม
ใจเนาะ
จะได้ก็ดีมุกดีใจนำเวลาเด้อเนาะ
ใจละว่าเนาะ
แต่
โดย
มื้อนั้นก็เห็นเพิ่นเนาะสิ้นหวังแบบ
เอา
เออมันกระทันหันเนาะ
อืมอุกอั่งแฮงพี่น้องเอ้ย
ให้คิดใช่ว่าแบบว่าน้องเพิ่นนี่เนาะทุ่มเทเวลาเหือแฮงขุดน้ำสร้างนะเพื่อเพื่อสิได้เห็นน้
แม่นเป็นสิบมื้อผู้ใดเนาะ
เออ
ำอ่าเมียนี่แหละเว้าหยอกเว้าให้กำลังใจเนาะขุดกับเมียสองคนกุมกำกำพอเห็นน้ำแล้วบัดเอาท่อลงแล้วบัดเพราะว่าเป็นแนวนี้อ่านะ
เนาะ
อ่าคือว่าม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 าเหมาะเจาะอะหลี
เออ
อ่าจังว่าโอ้
เมียก็ให้กำลังใจเด้สิฮอดน้ำแล้วสิฮอดน้ำแล้วอยู่เนาะ
อ่า ฮอดน้ำแล้วเพิ่นว่า
<laughs>
อ่า
จนได้บ้าได้บุญคือเราว่าแหล้วแต่ว่าเห็นน้ำเห็นในสิเอ่อเต็งพระหวานให้กินบ่
อืม
น่ะ
จะว่าเนาะอ่า
โดย
เนาะ
ประเทศนาลีบาดนี้
อ่า
อ่า
ก็แต่ว่าเงินตัวเพิ่นเพิ่นก็อยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละ
โอ้นึกว่าเงินบ่ต้าถึกเลขซั่นดอก
แต่ว่าบ่ต้าก็ถือกะลีคือบ่ต้าเว้าหั่นแหละ
เออแต่ว่าส่วนเงินถึกได้ได้บ่ได้บ่ข้าวต้มขนม
แต่มันบ่พอเนาะ
ได้อยู่มาตอนน้องประวานเพิ่นอยู่เนาะกับกาแฟนมนั่นแหละได้อยู่
ข่อยท่วงได้ข่อยนะ โอ้ไงแน่
อือ
อ่า
อยู่
เอาแม่งเว้าอยู่ถือเลขสองเด้งแล้วส่วนน้องนาก็เพิ่นก็ฝากมามือเลขออกคือกันบัดนี้บ่ต้าก็ถือแม่นความเว้าอยู่นี่อีหลีนะ
โอ้ย
อาตัวถือว่าเจ้าที่
อ่า
เนาะเอาจังไดก็ดี
เจ้าทานแถวนี้แฮงเนาะ
อ่า
มุกดีใจนำ
ศักดิ์สิทธิ์หลาย
แม่นแม่นแต่ว่าพอเพิ่นก็ด้วยความหักความแพงแต่เพิ่นก็บ่ได้ว่าให้ออกชื่อออกเสียงหยังดอกขอเพียงแต่ว่าน้องเพิ่นนั่น
เพิ่นได้เนาะ
ได้ดินคืนแล้วก็บ่ขายดินแห่งนั้น
เนาะ แม่
อ่าบ่ขายดินแห่งนั้น
เอฟซี เพิ่นก็โอ้ยอ่าถือว่าบ่พร้อมได้บ่ตาถ้าว่าสิขายดินตอนนั้นนะ
อืม
ก็คือจะว่าแล้วถ้าว่ามื้อใดบ่มั่นบ่แก่นกันกับลูกกับเมียผัดเอ้าอย่าห่าง
อืม
น้องนาเพิ่นสิบ่มีบ่อนอยู่
กันไปบัด ดินที่นี่ผัดดินของแม่น้องประวานเพิ่นบัดนี้อ่าน้องประวาทางอ่าน้องนาเพิ่นก็สิบ่มีบ่อนอยู่บัดนี้อ่าก็
อ่า แม่นแม่น อ่า
เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเนาะ
สิ แม่นแม่น
แม่นแม่น
โดยก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่ว่าเป็นห่วงน้องจั่งซี้นะน้องก็จริงก็บ่ได้อยากขายบ่ได้อยากหยังดอกค่ะว่าถ้ามันจำเป็นอีหลี
โดยโดยโดย
ถ้าวิทย์นี่แหละคือชีวิตแล้วบัดนี้
ก็ต้องได้ขายหั้นนะโดย
อ่า
วิทย์แล้วบัด
อ่า
เออ
พอวิทย์ดินวิทย์ดอนแล้วก็วิทย์แล้ว
แต่ว่า
วิทย์แล้ว
หากินหา
โชค
บาดนี้
อยากก็สบายใจและดีใจเลย
โชคหับหลายโชคได้น้องนาเนี่ยหลาย
อ่ามีแต่ให้
หากินหาอยากเฮาก็หากินไป
อ่ามีแต่ให้มีขึ้นมาได้เลยบาทนี่
สาธุ
หมายว่าว่าบ่มีแม่นบ่
เออหมายว่าขึ้นมา
สาธุ
แนวใดก็ต้องมีบ่ตาเอ้ยเ
บ่มี
เฮาก็
อ่า
พราะว่าวิทย์ดินแล้วเนาะมีแต่หาเงินอย่างเดียว
มีขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ก็วิทย์แล้วบัดนี้
มาข่อยสิฮ้องเพลงให้ฟัง
เพื่อนอยู่
โดย
ชีวิตต้องสู้เพื่ออยู่ให้
ก็มีหยังก็มีก็ดีใจเนาะ
สิลิขสิทธิ์
ไกล
ประมาณเนาะ
เพิ่นได้เนาะเออเอาพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเงินในจำนวนห้าพันแหละแม่นจ่ายให้เพิ่นเลยถือว่าจบกันแม่นบ่ดินอย่างนี้
เจ้าเพิ่นก็สิมาแทกเลยเด้เพิ่นสิขึ้นมาเด้
โดยมีแต่เพิ่นสิ
อืมบัดนี้มีแต่
สิท่าเพิ่นบ่
ฮะ
เพิ่นสิขึ้นมากระแทกเลยว่ามันมันมันเลยหัวข่อยอยู่บ่คันคันว่าคันว่ามันบ่พอเพิ่นก็สิยับให้ชาวคูณสี่สิบแล้วเพิ่นดินทันได้แทกเพิ่นนี่ล่ะสิขึ้นมาอยู่
เอ อ ขึ้นมาเลยเนาะแต่ว่าในคลิปนี้นี่เอาซำนี้ซะก่อน
สิแทกให้บ่
แต่ว่าคลิป
โดย
แม่น
หน้าเลยเจ้าลงไปตามเพิ่นมาก็ได้เพื่อ
บ่เดี๋ยวเพิ่นสิขึ้นมาแหละ
เออขึ้นมาก็ต่อคลิปหน้านะแต่ว่า
โอ้
แม่น
คลิปนี้มันยาวแล้ว
เออเออโดยโดยเพราะว่า
อ่า
มาแล้วเพิ่นก็ดึงแล้วก็แทกเลยคันว่ามันบ่
คือ
อืม
พอเพิ่นก็ยับออกให้
อ่าเท่าไรเท่าไรกับเท่าไรก็แม่น้องประวาน
ชาวคูณสี่สิบนะคันว่า
เอาคูณสี่สิบ
สาวคูณสี่สิบคม
คันว่าเฮาดึงมาจากพุ่นน่ะมันบ่พอเพิ่นก็ยับออกให้คันว่ามัน
อืม
มันมันเลยชาวคูณสี่สิบก็ยับเข้ามาอีกเพิ่นว่าบัด
อ่า
สาว
ซั่น
เพราะว่า
สาวคูณสี่สิบในจำนวนเท่าไหร่ราคาที่ดิน
ก็ก็สองสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
แล้วก็จบว่ะ
เอ้า
เจ้าจ่ายไปแล้วสองหมื่นยังห้าพันบัด
จะจ่ายไปแล้วแล้วจ่ายห้าพันวันนี้เพิ่นก็แทกเลยเพราะว่าทางนั้นเขาแบบเพิ่นว่าถึงแล้ว
เอ อ เอาเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าเป็นของเพิ่นบาทนี่บ่ได้คนดอก
นี่เออเออ
น้องนาเจ้าเป็นหยังเดี๋ยวนี้
มักไม้มักตอกเจ้านะมื้อนี้
ขึ้นเองแล้ว
เนาะย่อยข่อยปืดปืดน้ำนี่เจ้าบ่ได้นี่ได
แล้วว่าจักน้อยเราอะ
บ่าวเวียดเอ่อใครเนี่ยเป็นผู้จับกล้องบ่าวเวียดนะเนาะน้ำตาพบไหลก็ท่วงสิก่อนไหลขึ้นจวดรถโอ้ยว่า
คนน้ำตาตื้นครับเนาะ
แล้วอะไรขึ้นอีกอะ
แม่คนน้ำตาตื้นครับเดี๋ยวนี้
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะนี่แหละเงินถือเลขน้องหน้าก็อยู่ในธงนี่แหละว่าต้าก็ยังได้ยินพอคุณว่านั่นก็พอดีใจคู่อาบเลยนะโอ้ว่าน้อง
ดีใจ
ตอนแรกยังขึ้นอุก
หน้าเพิ่น
อ่าบ่ได้
นำเพิ่น
แล้ว
สั่นบ่
เนาะ
บาทนี้ว่า
อ่าแม่นยังบ่ตาเงินเห็นเงินเราเหียบ่บาดนี้คือปืดใต้ปืดเหนืออยู่
จ้ะ
ตกใจครอบเลย
บ่ได้พากันหลับกันนอนแต่มื้อนั้นพากันคิดไปคนไป
เอ อ แต่ว่า
หยังไป
ยังบ่เบิดเท่านี้เนาะ
เอา
คนไป
ยังมีอีกอ่าคนหนึ่งเพิ่นยังบ่มา
เอา
อ่า
ก็คือน้องพามีเด้
โอ
โอ้มาทาง้น้องพามีนำเนาะ
โดยโดยโดย
ทางน้องพามีแต่ว่าบ่ต้ากับบ่ขอเว้าอิหยังไปหลายเพราะว่าไว้ให้น้องเพิ่นมาแจ้งอีกเทื่อนึง
แม่นแหละ
โดยคือทางน้องพามีก็มีอีก
อะนะ มีเนาะ
เอา
เพิ่นโทรมาถามบ่ต้าแล้วเพิ่นว่ามีแล้วบ่คนช่วยเข้ามาบ่ต้าก็บอกว่ามีแล้ว แต่ว่าทั้งเพิ่นทั้งแม่อ่าเพิ่นทั้งสองเพิ่นก็ได้ฝากมาให้น้องพามีกันซี่นะ
โอ้ระวังเอวหักเด้อน้องนาเด้อ
อืมบัดนี้
เอ่อ
โชคลั่นทับด้วยฮะเออ
เบรกข่าวดีหลายโพดอ่าสู้กันทับ
อ่า ว่า
โดยโดยโดย
อีตูนงซานลานก็ขอบคุณขอบใจหลายๆโดย
โดยเนาะ
ให้ร่ำให้รวยเลยนะ
มาอ่ารับเงินก่อนเนาะคือ
ลุงก่อน
ดังแก๊กๆ
แจ้งควักเลยเนาะบัดนี้เนาะสว่างไปเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
พอละเปิดผ้าม่านกัง
ก็คือที่นั่งอยู่คันบ่มีก็ดินมันก็ต้องได้
แจ้ง
แต่
กลับ
สว่างดอกใน
ก่อน
เนาะ
ตาเอานับแล้วบ่
สอง สาม
นี่ไปเออลุงมาพร้อมเลยเนาะอันเราแทกเลยแล้วก็
สี่ ห้า เอ่อบออ่านี่ก่อนให้
เอา
เดี๋ยวเรา
จบคลิป
คือ
ขึ้นมาอยู่ไปจังมัน
ซะก่อนเนาะอ่าคืออันนี้เงินไว้
หาก็สิได้วิทย์
อ่าจ่ายที่ดินเนาะก็จะให้จ่ายมื้อนี้แหละเดี๋ยวเอ
ใจเจ้าเพิ่นก็มา
เพิ่น่ขึ้นมาจังจวดเลย
อ เออเพิ่นอ่าเพิ่นขึ้นมาจังจ่ายแต่ว่าตอนนี้น้องหับไว้ก่อน
ขึ้นมาแล้วก็ เลย
เนาะ
เนอะ
อ่า
เออโดย
อ่าเอาบัดนี้แล้วก็ยังบ่พอเท่านี้
เอา
อ้าว
อันนี้นะ
เมียงกระโดดเรียกให้เจ้านี่
ยังบ่พอเท่านี้
เหมือนชิบใบมันยักหัน
จักสิว่าเท่าใดนับเบิ่งเอาเองพี่น้องเอ้ย
ปาโตโชค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่า
ข่าวดีหลายอีหลีมื้อนี้เนาะ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เนาะ
ถือว่าทั้งครอบครัวไอ้นานี่
สิบใบ
ข่าวดีนะว่าอยู่
โอ้มีแต่ข่าวดีอย่างเดียวเลยมื้อนี้
อ่า แม่น้องปาวานหักน้องหน้าแห้งอยู่บ่
ก็
แต่ว่า
เอา
ระหว่าง
ตอบให้
แล้วอยู่
ไข่
ตรงๆ
กันไปนะ
เป็ดกับไข่ไก่เอา ไข่เป็ดไข่ไก่สิใหญ่ทำได
สำคัญนั่นแหละ
ทำกันโบแล้ว
หมดแล้วเนาะ
ไข่เป็ดกับไข่ไก่นี่เทียบกันสิเอาไข่ไก่หรือไข่เป็ดความหักให้น้องนานี่
ไปเป็ดเลยเนาะ
ไข่เป็ดโอโอเคใหญ่อยู่ใช่น้องนาเด้
คันคันว่า
ก็คือกันเลย
ไข่เป็ดโอเค
เอ่อคันว่ามักฮักกันลีโรชูให้เบิ่งหน่อยดูจักบาทหอมแก้มฟาดเบิ่งดู
อ่
กล้าบ่
อ่ากล้าบ่
า
อ่าเถอะว่า
เอามึงดูฉันเอา
อ่า
เอา
เอามึงดู เอิด
<laughs>
เออเราบ่ทันเข้าพักควร
เอาไม่ต้องกว่าได้ใช่ไหมเดียว
เนาะ เอาแล้วนะญาติหนังเมียเจ้าของนี่บ่ถึก
เนาะเอ
ปั๊บถึกไม่ดอกนี่
้ย
เอาถือว่ามื้อนี้มีแต่ความยิ้มแย้มได้เนาะเพราะว่าข่าวดีมา
เนาะอ่าไม่มีความสุขความเช่าได้บัดนี้
คือ
แม่น
สาธุ
มามอบความสุขให้มื้อนี้นะ
แม่น
อ่าน้ำตาแห่งความดีใจได้มื้อนี้เนาะมื้อนั้นน่ะน้ำตาแห่งความโศกเศร้าเงางอย
แม่นพี่น้อง อุกใจเนาะ
ญาติเพิ่นยึดดิน
มื้อนั้นนะเข้ามาถามไทยแล้วมันน่ะน้องหน้าเรากำลังสิปล่อยออกมาคน
อ่า
ตามใจตึกคนโอ้ยพอก่อนได้นี่ว่ะ
อ่าว่าถ้าบัดบ่มักอ่าแบบว่านี่บัดน้ำตาตื้นคือกันน่ะนะเนาะไว้เชื่อไพ่อยู่
เอาประวานหักพ่อบ่
อันนี้นะเอาไว้ให้ชื่ออยู่ชื่อกินเนาะในครอบครัวเงินนี่แหละเหลือจากแตกตัวนี้ อ่าเนาะ
เนาะ
อ่ะ เนาะโด
เด้อ
ยโดยโดยกับพ่อเพิ่นก็บ่ได้มีว่าให้ออกชื่อออกหยังดอกเนาะแต่ว่ามีแต่ว่าให้น้องนี่
เนาะ
ให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวย
ขอบมุกขอบใจ เพิ่นเนาะกับเอื้อยและเอ้า
โดย
เนาะ
นะนางนั่นสิบอกเพิ่นนำประวาน
บาทนี้
สาธุหลานก็ขอขอบมุกขอบใจเด้อพ่อทั้งที่ว่า
ดีใจบ่ เออ
สงสารน้องก็
เบิ่ง
ขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีโดยให้มีสุขภาพเข้มแข็งเบิดครอบครัวของพ่อหั้นแหละเนาะที่
เออ
โดย
ช่วยหลานมาก็ ให้พ่ออยู่ดีมีแรงเนาะเบิดครอบครัวเลยก็ ถ้าหลานมาส่ำใดก็กลับคืนไปหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าเด้อสา
เออ
ธุ
อ่า
อ่า
พี่
เนาะ
ถูกเนาะพี่น้องเอ้ย
น้องเนาะ ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นใน
อืม
โอ้ยสวัสดีใจ
การ ปลดหนี้ให้น้อง
โดย
บ่ตาจะคือว่าช่วงเลยแม่นอกประวานนะ
นาเพิ่น
เนาะ
เออมันได้เปรียบกันได้เนาะนี่เนาะเอ้
เนาะโอ้
เอามึงดู
ย
ย
เอามึงดู
มึงดู
เอาเอาเอา
แพงต่อเด้อแพงต่อเด้อแพงต่อ
บ่นะให้แม่นี่นะเพลงนี่
แพงต่อ
เออ
เอ อ
ดีใจค่ะสิ
โอ้
เออ
ยเนาะ
อยู่เป็นครอบครัวแล้ว
เราอายุหลายแล้วเราเราเลยอยากเขินๆหน่อยนึงเนาะอ่าแต่
อยากอายๆเนาะเอ อ
ใจค่ะเพื่อนก็มีแล้ว
กะ อ่าให้ฮักให้แพงกันเด้อเนาะ
อยากให้เพิ่นมีอ่าความยิ้มแย้มมีความสุขเนาะบ่าวต้าเนาะ
ให้ฮักให้แพงกันแบบนี้ตลอดไปเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นน่ะเพิ่นเบิ่งอยู่ได้กับเพิ่นเป็นห่วงทั้งสองคนนั่นแหละบ่ว่าที่ทางน้องนะบ่ว่าที่ทางเอื้อยปุ้ย
แม่น
อ่าให้อยู่จนเฒ่าจนแก่ไปนำกันพุ่นแหละ
แม่นมีหยังก็ผ่านอุปสรรคไปนำกันเนาะ
อ่า แม่นแม่นอ่าเพราะว่าเฮ็ดจังใดจังใดก็เฮ็ดจังใดได้ตัดสินใจ
โดย
อ่ามักฮักกันแล้วสินะ นี่แต่ว่าบัดนี้ก็ให้ทางเพิ่นน่ะมาแทกดินบัดนี้เนาะแต่ว่าสำหรับ
เออเจ้าหน้าเพิ่นขึ้นมาแล้วเพิ่น
คลิปนี้น่ะสิโจะไว้ซำนี้ก่อนถ้าต่อคลิปต่อไปเนาะ
เดี๋ยวเอิ้นเพิ่นก่อนนะ
สามสิบนาที
พี่น้องเนาะ
บอกขึ้นมาแล้วแล้วก็
อะไร
สามสิบนาทีแหละ
เจ้าเจ้าก็มาแทกกับเรา
เอ อย่างย่างขึ้นสามสิบอะไร
เอามาแล้วก็ดินขึ้น
บ่ข้อยก็สิไป
อ่า
เออจะไปแล้วบอกแล้วแหละมาแล้วก็ลุงก็ดินแทก
ใส่ปุ๋ยได้บัดนี้น้องก็
อ่า
แล้วบ่เป็นหยัง
มีเวียกต่อจังซี้นะ
น้องนานมีเวียกต่อบัดนี้เนาะ
อืม
ไปแล้วก็บอกแล้วมาเลยแหละว่า
อ่าเพราะว่า
เดี๋ยวเพิ่นก็จ่ายให้เรา
เฮ็ดเวียกรับจ้างเพิ่น
โดย
เพราะว่าเฮาโจะบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้เพื่อเพื่อเพื่อสิมาไทยนี่ไทยชินและทางน้องนาเราก็คิดว่า
อ่าเอาแต่ก็บ่เป็นหยังแต่ว่ามื้อนี้นี่ถือว่าได้มอบเนาะให้น้องเพิ่นไปที่เรียบร้อยแล้วต่อไปก็นี่แหละทั้งเอ้ยปุ้ยเพิ่นแหละที่อยู่ต่ออ่า
ไว้
โดย
ทางไอ้นาเพิ่นก็จะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเพิ่นต่อ
เอาจังใดก็ คือสิได้ขอตัวจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะเอาสบายดีเด้อเสด้อเนาะเอา
โดยเนาะสบายด
สบายด
ีสบายดี
สบายด
สีบายดี
พี่น้องเอ้ย
เนาะพี่น้องเนาะ
เนาะ
อ่าดีใจเพิ่นน่ะมาขอ
อยู่ดีมีแฮง
ใจ
คืนบาดนี้
โดยเนาะพี่น้องเนาะจังใดคลิปนี้ก็คือมีความเฮฮาแล้วก็มีอ่ารอยยิ้มหลายพี่น้องเอ้ยมีความสุขหลายๆเนาะสาวแววก็ดีใจนำทางครอบครัวไอ้นาหลายๆพี่น้องเอ้ยที่มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาช่วย แล้วก็เห็นใจเนาะทางครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยสาวแววเห็นแล้วก็ ดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะที่มีคนช่วยเพราะว่ามื้อก่อนอุกอังเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าทางไอ้นาทางสาวแววผู้เป็นคนมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำกันก็อุกใจพี่น้องเนาะพออยากให้นำเพิ่น แต่บัดนี้คือแบบว่าแจ้งสว่างพี่น้องคือแสงสว่างเขามาหาเพิ่นเนาะตอนนั้นเพิ่นยังอยู่ในความมืด จึงได้ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะทางพ่อผู้ที่เพิ่นเขามาช่วยทางครอบครัวไอ้นาที่นำแสงสว่างเขามาหาครอบครัวเพิ่นเนาะจึงได้ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะอยู่ดีๆมีความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเนาะโดยคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละเนาะ จึงได้ก็กราบขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุขคนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่าฮักเนาะ ที่ฮักแพงกันพี่น้องเอ้ยที่มารับชมรับฟังคลิปสาวแววแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาสาวแววเนาะเพื่อให้มีรายได้เข้าครอบครัวสาวแววและตัวสาวแววเนาะจึงได้ก็ต้องขอบุญขอบคุณหลายๆเด้อคลิปนี้จะขอกราบคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะบ๊ายบาย